ดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่ปุณปุณนี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ไปตะลุย Minecraft กันเลย โอเค สร้างโลกแป๊บ นี่ ไปตะลุย Minecraft ไม่ใช่ไปตะลุยอย่างเดียวนะ วันนี้ก็จะพาไปชมทุ่งดอกทานตะวันที่ใหญ่ที่สุดใน Minecraft หรือเปล่า <laughs> โอเค ไปดูกันดีกว่า แป๊บแป๊บ ชื่อเวอร์ ชื่อเวอร์เอาน่ารักมุงมิงฟุ้งฟริ้งคุคริหน่อย โอเค โอเค สร้างให้มันดูแบบมีอลังนิดนึง แล้วก็ Seed นี้ถ้าใครอยากจะไปดูทุ่งทานตะวันจริงๆเราก็จำให้มันแม่นๆ เอ้ย ไม่ใช่ดีดีๆหน่อยแล้วกัน โอเค ดูนะ ง่ายมากเลย Seed นี้ <coughs> Seed นี้เอง Siam Ocean World เวอร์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  โอเค <coughs> ขอนี้ก่อน รู้สึกไม่ดี แล้วก็คิดเวอร์ แล้วทุกคนก็เลยจะพาไปตะลุยทุ่งทานตะวัน ที่ Minecraft กัน <laughs> Siam Ocean World มันเกี่ยวกับทานตะวันตรงไหนวะเนี่ย มันคนละขั้วกันเลย เสียงเหน่อทำไม โอ้ทุย แป๊บแป๊บแหลกแป๊บ แป๊บนึงนะ ก็อันนี้ไงไมค์มันอยู่ห่างจากเกมก็ยังไงเดี๋ยว มันแบบ เวลาปุนพูดอะ มันถ้าจะเป็นแบบนี้ มันจะชัดอยู่ ถ้าห่างออกจากเกมปุนก็พูดอยู่นะ แต่มันไม่ชัดเลย ก็ขออภัยด้วย แบบไม่ชัดแบบไม่ได้ยินเลยแหละ แต่ปุนแค่พูดเฉยๆ โอเค ไปดูทุ่งตะวันกันดีกว่า เนี่ย ก็ให้เรา พอเราหันมาเจอไอ้ดอกไม้นี้ใช่ป่ะ มันก็จะมีทุ่งทานตะวันอยู่แถวนี้แหละ หาดูให้ดีๆ ติดอะไรวะ ติดอะไรวะซา สาสน้ำ <laughs> อย่างนั้น อันนี้ไง นี่กำลังรับแสงอาทิตย์กันด้วย กันอยู่เลย เจิดจ้ามาก เดี๋ยวบินดูแป๊บ นี่ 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 นี่กองหนึ่ง นี่ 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 มีแบบ มีทุกทุ่ง แบบที่ส่วนใหญ่อะ ถ้าปุนที่ปุนเล่นอยู่ดี ที่ปุนเล่นอยู่นะ ก็ไม่ค่อยได้เจอทุ่งทานตะวันหรอกเนี่ย ก็ถ้าใครอยากจะเจอแบบมาเดินดูเฉยๆอะ ก็เนี่ยแหละ เดินเที่ยวเล่นก็ซีนนี้ได้ นี่ทานตะวันเต็มโลด ซีนแห่งทุ่งทานตะวัน ว่าฮ่าฮ่า หุย แล้วทำเสียงแจ๊ะๆทำไมวะเนี่ย ไปดูดีกว่า ออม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  ชุบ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 ไม่ลงอ่ะ โอเคลงแล้ว แป๊บแป๊บ ปรับมุม ปรับมุม โอ้ ทานตะวัน ใหญ่เต็มหน้าฉันเลย ดอกไม้ สวัสดี ทุก ถ้ามันหันไปทางไหนแสดงว่าพระอาทิตย์อยู่ทางนั้น พระอาทิตย์มันอยู่ทางนั้นเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ Minecraft มีพระอาทิตย์ แป๊บแป๊บ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ แล้วไหนละพระอาทิตย์ของ Minecraft ของมันเนี่ย มั่วปะวะ ชเวฟ โอเค นี่นี่นี่ เดี๋ยวเอาให้จอเต็มจอเลย part นี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ คลิปนี้แบบ นี่ครับ มัน นี่คือทานตะวัน Minecraft ใครไม่เคยเห็นก็ดูซะ เนี่ย Minecraft เนี่ย ทานตะวัน Minecraft เนี่ย ออมออมออม เนี่ยวะ นี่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  เห็นไม่เคยเห็นก็ดูเข้าไปเนี่ยแหละ ทานตะวัน Minecraft จบตึงมาตึงนืน